สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟเป็นประจำเนาะครับ มื้อนี้ผมก็ได้นึ่งปลานิลมาสู่กินครับ แล้วก็มีแจ่วนำเนาะครับ ตำแจ่วแบบบ้านๆครับ ใส่ปลาแดกเนาะครับ ผักลวกครับมื้อนี้ ผักกาดลวก แครอทลวก แล้วก็เห็ดนางฟ้าเนาะครับ บ่แม่นลวกหรอก นึ่งครับ มาครับ มากินแซ่บๆนำกันเด้อครับเนี่ย ข้าวเช้าเด้เนี่ยครับ ข้าวเช้าบวกข้าวเที่ยง พร้อมกันเลยครับ สองมื้อ สองคาบกินในเวลานี้เลย แซ่บๆครับเนี่ย แซ่บครับ แจ่วตำเองแซ่บเองครับ แมงวัน ว่าแต่ได้กินแนวกินก็มาโลดหรอกแมงวันนั่น ปลานิลครับ เบิ่งแน่ล่ะครับ เนื้อขาวๆ แซ่บๆเนี่ย แจ่วนี่ก็คั่วเอาเนาะครับ เอาบักพริก หอมแดง กระเทียม คั่ว แล้วก็มะเขือเทศครับเนี่ย มะเขือเทศส้ม แซ่บคักครับเนี่ย กินไปนำ ไล่แมงวันไปนำ <coughs> คุ้ยเอาเลยครับ มาเซ็งแมงวันแท้เนาะ เนาะ ยามคนกินข้าว แครอทนี่หวานครับ ลวกมานี่ โอ้ หวานครับ แซ่บตัวละ คุ้ยน้ำพริก แจ่ว ใส่ฮอดปลาแดกตอนนำนี่ครับ แจ่วผมนี่ เนื้อปลาขาวๆ พลอยๆ แซ่บๆ ครับเนี่ย ผักกาดลวก ผักกาดนึ่ง คุยกับแจ่ว เบิ่งแหน่ล่ะครับ หวานๆ เลยครับเนี่ย กินสดนี่สิบ่หวานเด้ครับ แครอท <coughs> แต่ถ้าได้ลวกหรือว่านึ่งมันสิหวานทันทีเลยเนาะครับ แซ่บ <coughs> กินบ่หมดก็เก็บไว้กินมื้อลุนนำได้เด้ครับ แจ่วนี่ ตำเทื่อเดียวได้กินหลายคาบ เบิ่งแหน่ล่ะครับ คุยเอาแจ่ว เผ็ดครับ โอ้ เผ็ดเอาเรื่องอยู่เด้อนี่เด้อ แจ่วนี่ แต่ก็หยุดบ่ได้ มันแซ่บ ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ